การสนับสนุนของพระอาจารย์วัดวังน้ำทิพย์ได้มีโอกาสให้พวกเราได้ใช้ ช่วงหนึ่งของชีวิตที่จะก้าวเข้าไปสู่อนาคตสดใสในวันใหม่ในข้างหน้าที่เราจะเผชิญในวันที่เรายังมองไม่เห็นไปสู่อนาคตที่อาจจะสดใสสำหรับตัวพวกเราเองโดยการฝึก วิระเบียบวินัยฝึกความเป็นพี่เป็นน้องฝึกกฎกติกาฝึกความลำบากการช่วยเหลือกันความสนุกสนานต่างๆหรือการแก้ปัญหาต่างๆที่จะมีในตัวเรา ได้นำไปใช้ในอนาคตซึ่งจะรอเราอยู่ข้างหน้าปัจจุบันนี้เรา ก้าวไปสู่ โลกอันยุคใหม่คือโลก ไอ ซี ที โลกของความเปลี่ยนแปลงทุกวันโลกของ มหา ประเทศต่างๆในระบบอาเซียนของเราอย่างนี้เป็นต้นซึ่งพวกเราเป็นหัวใจ ที่สำคัญที่สุดของอนาคตประเทศไทยก็ว่าได้นะครับซึ่งซึ่งรูปแบบของการ อบรมหรือเข้ากิจกรรมอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะครับยังมีอีกหลายรุ่นและก็มีอีกหลายหลายจังหวัดนะครับที่เราจะรวบรวม รวมพลังกันเพื่อสร้าง ให้พวกเรามีอนาคตที่จะก้าวไปต่อสู้ในวันข้างหน้า และก็ขอให้พวกเรานะครับจงยึดมั่นในกฎกติกายึดมั่นในระเบียบ รักกันเหมือนพี่น้องกันช่วยเหลือกันเรื่องอะไรก็ต้องแก้ปัญหาด้วยกันตลอดระยะเวลาสามวันให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับให้เป็นไปด้วยความที่บรรลุวัตถุประสงค์ที่พวกเราได้มาณวันนี้นะครับก็ขอ ให้พวกเรามีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่สมบูรณ์ตลอด ระยะเวลาการอบรมครับสวัสดีครับ
ดวงตาที่สุขสดใส อิ่มเอมเติมเต็มใจ ด้วยสายใยดังโซ่ทอง โอ้ ลูกยาเหมือนชีวาหนึ่งเดียวเกี่ยวดองแม่คอยประคับประคองจนเจ้าเติบโตมา ลูกเอ๋ยเราเคยสร้างบุญร่วมกัน แม่เองก็คอยเฝ้าฝัน ชีวันของเจ้าเจิดจ้า ส่งลูกเรียนแม่ทุกจนก็ทนฟันฝ่าถึงวันที่ลูกกลับมาดวงใจมารดารับขวัญยาใจ มาขวัญมาขวัญอยู่ห้วยขวัญอยู่นาขวัญอยู่ป่าหนแห่งใด มาผูกแขนให้ลูกคนดีมารับบายสีผูกแขนเอาโชคเอาชัย ลูกเอ๋ยคำแม่เคยสอนจำไว้ยามเจ้าจร จากลา ไปไกล แม่หวังเพียงเจ้าเป็นคนดีของชาติของไทยเท่านี้แม่คงสุขใจโอ้ขวัญฤทัยของแม่นี่เอ๋ย มา ขวัญมาขวัญอยู่ห้วยขวัญอยู่นาขวัญอยู่ป่าหนแห่งใด มาผูกแขนให้ลูกคนดี มารับบายสีผูกแขนเอาโชคเอาชัย ลูกเอ๋ยคำแม่เคยสอนจำไว้ยามเจ้าจรจากลา ไปไกล แม่หวังเพียงเจ้าเป็นคนดีของชาติของไทยเท่านี้แม่คงสุขใจโอ้ขวัญฤทัยของแม่นี่เอ๋ย